สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับครูตุ๊กนะคะในวิชาการงานอาชีพนะคะ ชั้นป .3 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกใช้เสื้อผ้านะคะ ให้เหมาะสมกับรูปร่างและวัยนะคะเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะคะ สามารถอธิบายการเลือกใช้เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับรูปร่างและวัยได้ เขียนวิธีการเลือกใช้เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับรูปร่างและวัยได้ เห็นประโยชน์ของการเลือกใช้เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับรูปร่างและวัยของตัวเองนะคะ นี่นะคะจะมีภาพเสื้อผ้านะคะ อยู่ทั้งหมด 4 ชุดด้วยกันนะคะเขาบอกว่าเสื้อผ้าชุดใดเหมาะสำหรับรูปร่างอ้วนอันไหนคะน่าจะเป็นเส้นทางลายอย่างนี้ใช่ไหมคะ เสื้อผ้าชุดใดเหมาะสำหรับวัยเด็กค่ะนี่ลายการ์ตูนน่ารักน่ารักนี่เลยใช่ไหมคะ มาดูนะคะ การเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับรูปร่างนะคะ ในสังคมของเราก็จะมีทั้งรูปร่างผอมแล้วก็รูปร่างอ้วนใช่ไหมคะ วัยก็จะมีตั้งแต่วัยเด็กนะคะ เราจะแบ่งตั้งแต่อายุ2ถึง12 ปี วัยรุ่นนะคะอยู่อายุ 14 ถึง 21 ปี วัยผู้ใหญ่นะคะ เริ่มตั้งแต่อายุ 22 ถึง 59 ปี แล้วก็วัยชรานะคะ เริ่มตั้งแต่อายุ 60 ปีเป็นต้นไปเลยนะคะทีนี้เรามาดูด้านที่1นะคะ ด้านที่คนที่มีรูปร่างผอมเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าควรสวมใส่เสื้อผ้าที่พอดีตัว มีสีอ่อนๆนะคะ เช่นสีฟ้าอ่อน สีเหลืองอ่อน สีชมพู เป็นต้นนะคะ เพราะจะทำให้ดูตัวใหญ่ ถ้าเสื้อผ้ามีลวดลาย ควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าลายดอกที่ดอกใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ลายเส้นที่เป็นเส้นตามขวางเพื่อให้ดูอ้วนขึ้นอย่างนี้นะคะ ตามตัวอย่างเลยนะคะ ดอกก็คือต้องเป็นดอกใหญ่ๆหน่อยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่2นะคะ คนที่มีรูปร่างอ้วนนะคะ ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่หลวมเล็กน้อย แล้วก็มีสีเข้มๆ เช่น น้ำเงิน น้ำตาล สีฟ้าเข้ม สีดำ เพราะสีเข้มเนี่ยนะคะ จะทำให้ดูตัวเล็กลง ถ้าเสื้อผ้ามีลวดลายนะคะ ควรจะเลือกใส่เสื้อผ้าที่มี ดอกที่เป็นดอกเล็กๆนะคะ หรือลายที่เป็นแนวทางแนวตรงนะคะ จะดูผอมขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูวัยกันบ้างนะคะ การเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับวัยนะคะ วัยเด็กนะคะ เสื้อผ้าในวัยเด็กควรเป็นเสื้อผ้าที่มีสีสันสดใส รูปแบบน่ารักไม่รุ่มร่ามนะคะ เมื่อสวมใส่แล้วสามารถถอดออกได้ง่ายนะคะ ไม่คัน ไม่คับนะคะ หรือหลวมจนเกินไป อาจมีลวดลายการ์ตูนก็ได้นะคะสำหรับเสื้อผ้าวัยรุ่นนะคะวัยรุ่นเป็นเสื้อผ้าวัยรุ่นเนี่ยควรจะเป็นเสื้อผ้าที่มีสีสันสดใสหรือสีอ่อนๆนะคะ แบบของเสื้อผ้าก็เป็นไปตามความนิยมของแต่ละบุคคลนะคะ ควรเลือกแบบที่สุภาพไม่รัดรูปหรือว่าเน้นรูปร่างของผู้สวมใส่จนเกินไปนะคะ ถึงวัยผู้ใหญ่ค่ะ วัยผู้ใหญ่นะคะ เสื้อผ้าของวัยนี้มักนิยมสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสีสุภาพ เรียบร้อยเพื่อให้ดูสง่างามเหมาะสมกับวัยและบุคลิกภาพของตน ส่วนวัยชรานะคะ ควรเลือกเสื้อผ้าที่มีสีสันไม่ฉูดฉาดนะคะ สุภาพเรียบร้อยแล้วก็มองดูแล้วก็สง่างามนะคะ ทีนี้เรามีวิธีนะคะสำหรับนอกจากรูปร่างนะคะ แล้วก็อายุแล้วนะคะ วัยแล้วเราก็ยังมีสีผิวด้วยนะคะ การเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสีผิวนะคะ คนผิวขาวนะคะ ก็ควรจะสวมใส่ได้ทุกสีเลยนะคะ สีขาวนี่ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะคะ เช่นสีส้ม สีเขียว สีเหลืองเป็นต้น ส่วนคนผิวสองสีนะคะ ควรสวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อนนะคะ เช่น สีฟ้าอ่อน สีชมพูอ่อนเป็นต้น ส่วนคนผิวคล้ำนะคะ ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่เป็นสีอ่อนเหมือนกันนะคะ เช่นสีฟ้าอ่อน สีชมพูอ่อน ยกเว้นเสื้อผ้าสีเข้ม เช่นสีแดง สีส้มเป็นต้น แต่อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ ก็ต้องดูให้ความเหมาะสมด้วยนะคะ นี้เรามีหลักการการสวมใส่เสื้อผ้านะคะ ข้อ 1 จะช่วยอำพรางส่วนที่บกพร่องนะคะ 2 เลือกเสื้อผ้าให้เข้ากับสีผิว 3 รักษาและซ่อมแซมเสื้อผ้าให้อยู่ในสภาพดีอยู่เสมอ ก็คือสามารถที่จะหยิบมาใช้งานได้ตลอดเลยนะคะ ประโยชน์ของการเลือกใช้เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับรูปร่างและวัยนะคะ 1 เลยนะคะ เสื้อผ้าเนี่ยไว้ช่วยปกปิดร่างกายให้อบอุ่นนะคะ 2 ช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพให้ดูดีนะคะ 3 เป็นที่ชื่นชมของผู้พบเห็น แล้วก็ 4 เกิดความมั่นใจในตัวเองนะคะ สวมใส่แล้วก็มีความมั่นใจที่จะกล้าเดินกล้าออกไปไหนกล้าทำกิจกรรมต่างๆนะคะ สรุปบทเรียนวันนี้ค่ะเด็กๆ การเลือกใช้เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับรูปร่างและวัย จะช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพให้ดูดี ช่วยปกปิดร่างกายให้อบอุ่น และเป็นที่ชื่นชมของผู้พบเห็นนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของการเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับบุคลิกและก็รูปร่างแล้วก็วัยของเราด้วยนะคะ ถึงภารกิจแล้วค่ะ ให้เด็กๆเขียนคำตอบเกี่ยวกับการเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับรูปร่างและวัยนะคะ ให้เหมาะสมด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีเสื้อผ้า มีเสื้ออยู่ 2 ตัวนะคะ เสื้อตัวแรกนี่เป็นสีส้ม หรือก็เป็นสีแดงนี่นะคะ เสื้อผ้าตัวเนี้ยควรจะเหมาะกับคนที่มีรูปร่างเป็นอย่างไร ผิวเป็นยังไง ไว้ไหนดี แล้วก็เหมาะที่จะใส่ไปไหนได้นะคะ และอีกชุดหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเป็นเสื้อคลุมหรือเสื้อกันหนาวนะคะ ใครหนอที่จะเหมาะสมกับเสื้อตัวนี้นะคะ วัยไหน มีผิวอย่างไร วัยแล้วรูปร่างเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะใส่ไปไหนได้บ้างนะคะ ภารกิจของเราวันนี้ก็ง่ายๆดังนี้เลยนะคะ เด็กๆลองเขียนมาดูนะคะ ถ้าผิดก็เดี๋ยวเราก็แก้ไขกันนะคะ ลองทำดูนะคะด้วยตัวเองนะคะ พบกับครูตุ๊กใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ